เข้าค่ายที่วัดป่าวังน้ำทิพย์เทพสถิตวนารามนะครับก็เริ่มจากตรงนั้นนะฮะ หลังจากที่เข้าค่ายเสร็จนะฮะหลักสูตรของค่ายนี้เป็น3 วัน 2 คืนนะฮะเราก็ เสร็จค่ายไปแล้วนะฮะทาง พระวิทยากรนะครับหรือท่านพระอาจารย์บุญชวนเนี่ยก็ได้รับสมัครนะครับพี่สตาฟหรือว่าพี่เลี้ยงนะครับที่จะคอยดูแลเด็กนักเรียนใน ค่ายต่อๆไปนะครับก็เลยอยากจะสร้างตรงนี้ก็เริ่มจากตรงนั้นนะครับพอหลังจากนั้นนะครับหลังจากค่ายพุทธบุตรหรือว่าพุทธธรรมเนี่ย ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับก็จะเป็น ค่ายโครงการ ครอบครัว
ครอบครัวอบอุ่นด้วยพระธรรมครับ
อบอุ่นด้วยพระธรรมนะครับก็เราจะ
ซึ่งพวกเราก็จะมาเป็น พี่สตาฟเป็นพี่เลี้ยงค่ายนะครับให้กับน้องๆ จะมีน้องหลายๆรุ่นที่มาเข้าค่ายอบรมที่วัดป่าวังน้ำทิพย์ครับนอกจากอยู่ในวัดแล้วเราก็มีการออกไปสู่ข้างนอกนะครับในระยะต่อมามีการนำโครงการของพวกเราเนี่ยไปขยายสู่โรงเรียนอื่นรอบนอกเขต อำเภอไปยังนอกจังหวัดด้วยนะครับ มีหลายโครงการด้วยกันทั้งเป็นโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนครับโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนพี่ช่วยน้อง โดยการแทรกคุณธรรมโดยการปฏิบัติเข้าไปให้กับน้องๆแต่ละที่ครับ
รวมๆก็คือจิตสาธารณะนั่นเองนะครับเสียสละในตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ พัฒนาตนเองนะครับจน พูดได้ว่ามาเป็นพี่ใหญ่นะครับของ พุทธบุตรนะครับก็สร้างกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับศาสนาวัฒนธรรมและก็สังคมนะครับเราจะยึดตรงนี้
ครับผนวกกิจกรรมของสังคมที่เรามีอยู่เนี่ยบูรณาการเข้าด้วยกันทั้ง3องค์กรหลักนะครับบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนนะครับสามสถาบันนี้ซึ่งเป็นสถาบันหลัก ก็มีกิจกรรมที่จะได้แทรก เข้าไปในกิจกรรมด้วย
ครับในตรงนี้นะครับคือ ความเป็นมาของพุทธบุตรโดยคร่าวๆนะครับ
สำหรับความภูมิใจนะครับสิ่งที่ผมได้เนี่ยก็คือ พอมาอยู่ในวัดป่าวังน้ำทิพย์โดยที่มีท่านพระอาจารย์บุญชวนธรรมโคสโกเนี่ยท่านได้อบรมสั่งสอนเนี่ยทำให้เรา เป็นคน จะว่ายังไงเป็นคนที่ ถูกปลูกฝังให้มีคุณธรรมอยู่ในตัวนะครับพอมันมีแล้วมันอยู่ในความรู้สึกอยู่แล้วอะครับมันบรรยายความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้คือเราทำมาตลอดจนมันเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ
ครับความสามัคคีในกลุ่มนะครับในกลุ่มคณะของกลุ่มพุทธบุตรนี้หรือว่ากลุ่มเยาวชนเนี่ย เริ่มแรก เราเข้ามารวมกันเนี่ยหลายๆชีวิตหลายๆครอบครัวหลายๆหลายพ่อหลายแม่เนี่ย เราไม่รู้ว่าเราความสามัคคีมันคืออะไรนะครับการเข้ามาเนี่ยคือการเข้ามารวมกันแล้วก็จะได้เที่ยวจะได้ ไปเที่ยวต่างจังหวัด
อยากได้เพื่อนอยากได้สนุกมาเจอเพื่อน
จะได้เพื่อน สนุกสนานกับกิจกรรม
ได้ทำกิจกรรมไป
นะครับอันนี้เรายังไม่รู้แต่พอได้ทำงานร่วมกันแล้วนะครับได้ทำงานร่วมกันแล้วมัน
นะ
ได้มองเห็นถึงปัญหา
ย้อนกลับไปดูมันเห็นความสามัคคีที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะมายืนอยู่จุดเนี้ยความสามัคคีที่เราเห็นคือบางทีมีกิจกรรมเนี่ยเรามารวมกันบางทีแทบจะไม่ได้นัดเลยพอทุกคนรู้ว่ามีกิจกรรมเนี่ยมาแล้วต้องการอยากจะมาช่วยความสามัคคีตรงนี้มีท่านหลวงปู่นี้ได้สอนหลักธรรมตัวหนึ่งมาด้วยครับคือ ท่านหลวงปู่จะจับพวกเราเนี่ยเอาเชือกแขวนคอเลยนะครับแล้วก็เดินไปคนละทางถ้าเกิดเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราจะแตกแยกกันไปเดินไปดิเดินไปดิเชือกมันก็มัดนะแล้วก็เดินไปไม่ได้สุดท้าย ท่านหลวงปู่ว่าถ้าหันหลังเข้าหากันเดินหนีเนี่ย ยิ่งเจ็บเพราะว่ามันจะรัดแต่ถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าหากันเดินถอยออกไปเนี่ยมันก็ยังพอทนไหวเพราะมันรัดตรงเนี้ยมันไม่ได้รัดตรงคอของเราเพราะนั้นทางที่ดีที่สุดที่จะช่วยได้ก็คือต้องเดินเข้าหากัน หลวงปู่ให้หลักธรรมตัวนี้มาแล้วพวกเราก็นำมาใช้
ค่ะสำหรับกองทุนพุทธบุตรนะคะเราจะช่วยเราจะมีกองทุนช่วยน้องๆในเรื่องเกี่ยวกับการสนับสนุนทางการศึกษานะคะ คือ เราจะช่วยว่าถ้าน้องๆคนไหนมีปัญหานะคะเราก็จะเอาปัญหามาคุยกันแล้วก็คิดว่าจะช่วยน้องเขาได้ขนาดไหน
ครับ
น้องเขาจะเรียนถึงไหน
ครับโดยกองทุนนี้จะช่วย พุทธบุตรทุกคนนะครับแล้วก็ มีข้อแม้ว่าอยากจะเรียนถึงไหน
ค่ะ
มีแรงเรียนแค่ไหน
ไม่มีจำกัดด้วย
ไม่มีจำกัด ถึงขนาดนั้นเลย
ความภาคภูมิใจก็คือว่า เราอยู่ในสังคม เราต้องเป็นทั้งผู้นำและผู้ตามแต่เมื่อเราผ่านค่ายมาตั้งระยะเวลา6 ปี ทำให้เรารู้ว่าเราจะนำเขายังไงและสำคัญว่าเราจะตามเขายังไงไม่ใช่ว่าเราจะนำอย่างเดียวหรือว่าตามอย่างเดียวอันนี้คือความภาคภูมิใจของตัวผมเอง
ครับ
นะครับ
ในส่วนของผมนะครับก็คือจะเป็นนะครับพัฒนาการในตัวของเราเองนะครับก็คือแต่ก่อนที่จะมาเข้าค่ายมาเป็นพุทธบุตรนะครับก็คือแต่ละคนจะเป็นคนขี้อายนะครับกลัวการแสดงออกในสิ่งที่ดีครับตรงนี้ก็คือเวลาระยะเวลา6
กลัว
ปีที่เรามาเป็นพุทธบุตรก็คือความกล้าแสดงออกนะครับในส่วนของการเป็นผู้นำนะครับในการเป็นผู้ตามนะครับหรือการช่วยสังคมตรงนี้เราได้ตรงนี้ครับ
การช่วยเหลือสังคม แล้วก็การอยู่กับสังคมอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนและเราไม่เดือดร้อนสรุปแล้วคือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันครับผม
คือรู้หน้าที่ที่ทำตามหน้าที่ครับ
ทีละคน รู้ชั่วดีสังเกตตามเหตุผล รู้กาลเทศะประมาณตน รู้ฝึกฝนศึกษาวิชาการรู้อดออมมัธยัสถ์ประหยัดมั่นรู้อดกั้นเป็นหลักไม่หักหาญรู้อดทนข่มใจไม่ร้าวรานรู้หลักการล้ำเลิศประเสริฐคุณ
วิชา มัธยัสถ์ประหยัดมั่น
ครับ
บทสัมภาษณ์ของน้องๆที่ผ่านการอบรมจากโครงการค่ายพุทธบุตร ทำให้ผมเข้าใจในเหตุผลและความจำเป็นของสังคมที่สมควรต้องมีเยาวชนที่มีคุณภาพผ่านการอบรมในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาให้เป็นคนคิดดีปฏิบัติดีมีศีลธรรมและสิ่งสำคัญคือต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมและจริยธรรม ผมคิดว่าโครงการพุทธบุตรเป็นโครงการที่มีส่วนช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในสังคมให้มีศักยภาพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถนำศักยภาพที่มีนั้นไปช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาสังคมได้อย่างแท้จริงครับ ท่านผู้ชมครับ พระอาจารย์บุญชวนธรรมโคสโกท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่คำคณิงจุลมณี พระอาจารย์บุญชวนท่านเป็นพระนักปฏิบัติธรรมที่ไม่สนใจในลาภสักการะแต่อย่างใด รายการละอองน้ำถือเป็นรายการแรกที่พระอาจารย์เมตตาอนุญาตให้เราได้ถ่ายทำกิจวัตรของพระอาจารย์และพุทธบุตร ทำให้เราได้เป็นสื่อกลางในการเผยแพร่คุณงามความดีของบุคคลดีๆที่ควรนำเป็นแบบอย่าง และก่อนที่ทีมงานจะลากลับ พระอาจารย์ยังได้เมตตาให้ข้อคิด คติธรรมคำสอนในเรื่องของความสามัคคี ในภาษาที่เข้าใจง่ายครับ แต่บรรยากาศยามเย็นบนวัดภูสูงแห่งนี้ อาจจะมืดสลัวไปบ้างนะครับ เพราะบนวัดแห่งนี้ไม่ใช้ไฟฟ้านั่นเป็นเพราะความตั้งใจของพระอาจารย์ที่ต้องการให้ทุกคนที่มาได้สัมผัสความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง
ก็ขอเจริญพร นะก่อนที่เราจะรู้จักที่เรา ต้องการกันคำว่าสามัคคีนี่เราต้องมารู้จักเรื่องความหมายของมันซะก่อน ในภาษาบาลีในภาษาพระภาษาพุทธศาสนาคำว่าสมะตัวนี้แปลว่าเสมอ สมัคคียะ สมัคคียะตัวนี้แปลว่าสม่ำเสมอ หรือพร้อมเพรียง อันนี้ความหมายของพระพุทธเจ้าคนเราที่จะสามัคคีกันโดยทำได้จริงๆต้องมีความสม่ำเสมอกัน อย่างพวกเรามาวันนี้หลายคนเนี่ยเรามาฟังธรรม เรามีทิฏฐิคือความเห็นเสมอกันใช่ไหมในเบื้องต้น เนี่ย ไอ้เมื่อมีทิฏฐิเสมอกันแล้วมานั่งรวมกันเนี่ย10-20 คนหรือจะเป็นร้อยเป็นพันก็ตามก็ไม่มีเรื่องใช่ไหม ไม่มีเรื่องไม่มีปัญหาใช่ไหม เพราะสาเหตุอะไรเพราะว่าความคิดเสมอกัน คำว่ารู้หน้าที่นี่มันกินความกว้างนะโยมนะ ถ้าอยากให้เกิดความสามัคคีในทัศนะของอาตมาว่าทุกคนต้องมาเริ่มทบทวนตัวเอง ว่าเราอยู่ในบทบาทหน้าที่อะไร นะต้องกลับมาหาตัวเองก่อนส่วนมากมีแต่จะไปบอกให้กันและกันว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ ต้องทำบทบาทหน้าที่คุณอย่างนั้นนะอย่างนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกคนกลับมาทวนหาตัวเองนี่จะหมดเรื่อง เราอยากให้สังคมดี ตัวเรานั่นแหละต้องเริ่มดีก่อน นะเราอย่าไปมองซ้ายมองขวาต้องคนอื่นดีก่อนสินะต้องคนนั้นทำก่อนสินะถ้าคนนั้นสร้างปัญหาต้องบอกแกต้องหยุดก่อนถ้าแกไม่หยุดฉันก็ไม่หยุดเนี่ย นะถ้าต่างคนต่างเริ่มปัญหาจะยุติแบบเร็วด้วยนะอันนี้นะ ทุกอย่างถ้าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นไม่อยากให้ฝ่ายตรงข้ามเกิดขึ้นก็คือความมีสติ นะสรุปยอดแล้วนะนี่คือความมีสติ เนี่ยสุดยอดของธรรมะก็อยู่ที่สติ ธรรมทุกประเภทก็รวมอยู่ที่สติ ไอ้เหมือนแม่น้ำทุกสายในโลกเนี่ยไหลลงไปรวมทะเลแล้วนี่เป็นรสเดียวกันทันทีใช่ไหม นะไม่เคยแปลกแยกเลยเคยได้ยินน้ำมันทะเลาะกันไหม เอ้ยมาจากแม่น้ำโขงขุ่นนะมึงอย่ามารวมกูนะเคยได้ยินไหม มันจะไหลไปรวมกันหนึ่งละเป็นรสเดียวกัน สองจะเป็นสีเดียวกัน สาม มันรู้จักสำลอกสิ่งสกปรก อุปมาจิตใจของคนเราเหมือนกับ นะก็เหมือนมหาสมุทรใหญ่นั่นเองเป็นที่รวมของอารมณ์ทั้งหลายใช่ไหม ทุกอย่างไปรวมอยู่ใจใช่ไหม สุขทุกข์ดีชั่วได้เสียนี่เรื่องความไม่ชอบ การทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นี่ มันรวมอยู่ที่จิตใจหมดอะ ทำยังไงจะทำให้มันเหมือนน้ำทะเลรู้จักสำลอก คือคัดออกสิ่งที่ไม่ดีไงสำลอกออก จิตใจเราก็จะบริสุทธิ์ เอาเป็นว่านะวิธีคิดง่ายๆที่สุด นะถ้าจะคิดเองคิดยากใช่ไหม คิดง่ายๆที่สุดก็คือคิดถึงในหลวง เอาในหลวงนั่นเป็นที่พึ่งเลยเป็นจุดระลึกเลยจิตใจดิ ให้อยู่ในใจเมื่ออยู่ในใจแล้วไม่พูดสักคำก็ได้ ไม่ต้องพูดสักคำว่ารักในหลวงก็ได้ ให้มันอยู่ในจิตใจเราเนี่ยเหนื่อยก็คิดถึงท่านต่างคนต่างระลึกเนี่ยอย่างตอนนี้เราคิดถึงก็ยังปลื้มปิติเลยใช่ไหม เนี่ยทำงานทั้งวันคิดถึง ไอ้พอคิดถึงท่านเป็นไงหายเหนื่อยเลยใช่ไหมเนี่ย อันนั้นเรามีพลังขนาดไหนโยมว่า นะท่านมีพลังขนาดไหน อันนั้นเราบุคคลที่ควรจะระลึก
คุณผู้ชมครับ รายการละอองน้ำมีความยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้เป็นสื่อกลางในการนำเสนอเรื่องราวของความสามัคคีของกลุ่มคนดีที่ดำเนินชีวิตอย่างมีสติอีกทั้งยังมีคุณธรรมจริยธรรมนำจิตใจอย่างเช่นน้องๆในโครงการพุทธบุตรวัดภูสูงภายใต้บารมีของพระอาจารย์บุญชวนธรรมโคสโกครับ และรายการของเราก็จะไม่หยุดนิ่งในการเชิดชูคนดีไม่ว่าการทำความดีนั้นจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามคนดีจะต้องได้รับการยกย่องเพื่อให้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ความดีเพื่อเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้กับสังคม คนดีที่ต้องบอกต่อครับ
ละอองน้ำเมื่อรวมตัวกัน ก็เกิดเป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ เปรียบกับโลกของเราถ้าเราเอาใจประสานใจ
เขียนคำตอบใส่ไปรษณียบัตรส่งมาที่รายการละอองน้ำครับ
มือจับมือ
ส่วนผลิตรายการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเลขที่
ใจจับใจ รวมใหญ่กัน
236 ถนนวิภาวดีรังสิต้เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร
เป็นนำให้คนได้ดื่มด่ำเป็นน้ำใต้ฟ้าพื้นเดียว
10400 ครับ ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับถุงผ้าละอองน้ำลดโลกร้อนครับส่งไปให้ถึงบ้านเลยครับ
น้ำ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับผมพันโทวัชนะสวัสดีและทีมงานรายการละอองน้ำต้องลาไปก่อนครับ
จากละอองน้ำหยาดจากฟ้ารวมตัวเป็นสายน้ำยิ่งใหญ่ดังหัวใจของไทยผูกไว้เป็นหนึ่งเดียว
พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
เป็นน้ำให้คนได้ดื่มด่ำเป็นน้ำใต้ฟ้าพื้นเดียวกัน เป็นน้ำที่ทำให้คนชื่นช่ำหัวใจ จากละอองน้ำหยาดจากฟ้า